สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มี อัลติส ออโต้นะครับ สีดำภายในดำนะครับ หลุดมาหนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการรถใช้ในทันทีนะครับ ก็เตรียมมานะครับ หกหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ รวมประกันพรบภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำสัญญาผ่อน แปดพันสิบสี่ งวดนะครับ ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ใช้สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน คนซื้อและก็คนค้ำนะครับ จบเลยนะครับ ใช้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครพร้อมหรือสนใจนะครับ ก็มาดูรถได้ที่อู่เพชรเกษม ยี่สิบสาม นะครับ รถสวยนะครับ นานๆจะมีมาสักทีนะครับ ขอย้ำนะครับ ใช้เงินดาวน์ หกหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ รวมประกันพรบภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขับกลับได้เลยนะครับ สนใจเข้ามาดูมาชมได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ รีบๆเลยนะครับ จังหวะสวยๆใช้งานปีใหม่ได้ทันทีครับผม